สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iammon นะคะ กลับมาพบกับเราในช่องของเราในช่วง Reaction นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ Reaction ของวงที่ไม่ได้ comeback เป็นเวลา 1 ปี 1 เดือนกับอีก 4 วันค่ะทุกคน ซึ่งมีชื่อวงว่า TREASURE ค่ะทุกคนเย้ TREASURE comeback แล้วนะคะทุกคน ซึ่งมีชื่อเพลงว่า JIKJIN นะคะ JIKJIN ค่ะ แต่ว่าน้องเยดำบอกว่า มันไม่ใช่ชื่อ JIKJIN ธรรมดา มันต้อง จิกจิน จิกจินนะคะทุกคน จิกจินนะคะ จิกจินนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอเขาดาว ที่จะดู MV จิกจินนะคะ เหลืออีกประมาณ 1 นาที จะเป็นยังไงเดี๋ยว เราไปรอรับชมรับฟังพร้อมๆกัน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ความชัด
잡힌 듯 잡히지 않는 신기로 같아 넌
จัน
숨 터이 네 생각에 난 미쳐가. I'm addicted to your
นั่งรอ
불 붙은 이 감정
แกอาศัยขับรถฉันดู
네 안에 잠기고 싶어. 이건 중독이야. I just can't get enough.
มือสั่น
너를 향해 달려 전부 all in.
기다려왔어 바라볼수록 아름다워 ร้องได้
너의
เย่เกโรจิกจิ จิกจิโอ้ยโยชิ
너에게로 직진 사랑에 미친 다른 녀석들은
โอ้ยพี่เสือ
발걸음 이미 정답은 너 정해져 있다.
<coughs>
직진 No rules no 지침 네 감정을 기름 붓고 심장이 뛰는 더 불러 더 boom. I'm on fire. 깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어. 이 감정
หล่อมากเลยค่ะ
I just can't get enough. 너를 향해 달린 전부 all in 해요.
โอ้โห 기다려왔어 바라볼수록 아름 โอ้ยพร้อมมากเลยลูก
가릴 수 없 어 두 눈이 멀어도 너에게
เกโรจิกจิตโอ้ย โมได้ท่อนฮุกด้วยลูก
너에게로 직진
จิกจิต
Can nobody see us 우린 하늘 위로 본능만 일깨 워 이 세 상 저 뒤로 We go right 소리 지도 끝까지 들리게 내 손 꽉 잡아 no turning back 너에게로 직진
อุ้ย เฮ้ยมาสิ โอ้ ยเดี๋ยวยังลูก เอ้ยอย่าแจ้งเตือน เกโรจิกจิต โอ้โห แกโรจิกจิต ก็คือคำมันก็คือโยชิกับอาซาฮิค่ะ โอ้ my god ช็อกอยู่ ขอถูกแดดก่อน จบไปแล้วค่ะกับ MV เพลง JIKJIN ของ Treasure นะคะทุกคน แกคือมันดีมากเลยอะโอ้เด็กๆโอ้เด็กๆดีมากเลยอะ อาซาฮิขับรถอะก็คือตอนแรกอะเห็นตั้งแต่ไลฟ์เข้าเราแล้วว่า เป็นเบื้องหลังใช่ป่ะว่าอาซาฮิขับรถแต่แบบ MV มันเท่มากเลยลูก อ๋อ มันมีตายไปแล้ว เฮ้ยยังช็อกอยู่คือแบบมันดีอะ มันดีมันดีจริงๆมันดีแบบดีมากๆอะ ทุกคน แต่ละคนคือไม่ไหวเสียงคือแบบ คือเราชอบมากเลยอะ You're the one 기다려왔어 바라볼수록 아름다워 เยดำกับจองอูคือร้องท่อนนี้คือแบบ แม่เปิ้มแม่เปิ้ม แล้วท่อนที่เป็นเบรกแดนนะคือแบบมันว่าคือแบบ มันว่าทุกคนมันดีมากเลยอะ อาซาแล้วก็มูหวานจองหวานของพวกเรา ได้ท่อนฮุกด้วยนะทุกคนโอ้ปลื้มมากเลยอะ ก็คือเสียงจองอูกับเจดาก็คือแบบโอ้ เจอไม่ไหวอะ โอ้ยจะร้องไห้ เด็กๆเก่งมากทุกคนเก่งมากเลยอะ ควรค่าแก่การรอคอย ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ เพลง JIKJIN ของ TREASURE ค่ะ ทีนี้เราจะมาคุยเรื่องเพลงในอัลบั้มนะคะ เพลงในอัลบั้มคือเราไม่รู้จำนวนที่แท้จริงแต่แบบที่เขาปล่อย teaser ออกมา ก็จะมีเพลง JIKJIN เอาเพลงไตเติ้ลเพลง You เพลงดาราลีเพลงIt's Okay ใช่ป่ะ คือเพลง You กับเพลงดาราลีอะจะจิกหลังน้องไตเติ้ลปะแก แต่เราว่าไม่หรอกจิกจิกคือปังอะปังมาก แต่แบบต้องไปลองฟังดูนะคะว่าเพลงในอัลบั้มจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราก็จะไปลองฟังเหมือนกัน ยังไงวันนี้ก็ขอฝากเพลง JIKJIN ของ TREASURE ด้วยนะคะ MV ปล่อยแล้วก็ไปรับชมรับฟัง เพลงจริงของ TREASURE ด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน จะไปฟังเพลงที่เหลือในอัลบั้มนะคะ แล้วก็จะไปฟัง JIKJIN อีกรอบนึง อีกหลายๆรอบเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พูดคุยกับเราพิมพ์คุยกับเราได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น reaction หรือว่า vlog ของเราก็ฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
너 에 게 로 직 진
너 에 게 로 직 진.
직진.